สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันกับงานพี่หลิงที่เมืองจีนเรียกได้ว่าวันพฤหัสที่จะถึงเนี้ยวันที่ 28 เนี้ยมันเป็นแบบว่าดีเดย์ก็ว่าได้นะแบบว่า3งานของพี่หลิงที่จีนคือมาปักกันคือวันที่ 28 เป็นอะไรที่คนจีนเขาฮือฮากันมากว่าแบบโอ้พระเจ้าแบบว่ามันหลากหลายผลิตภัณฑ์มากเลยของพี่หลิงที่มันจะมาปะกันในวันพฤหัสนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะมาไล่เรียงกันว่ามันมีเหตุการณ์นะคะอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจสำหรับพี่หลิงกับ ที่ขายในจีนอ่ะโอ้มันเยอะแยะมากมายนี่ชักจะปวดหัวตุบๆๆนะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะก่อนจะไปไล่เรียงกันแบบยาวๆโดยไม่มีติดขัดเนาะเอขออนุญาตตรงนี้เลยละกันนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อย่าลืมเลือก ATube เนาะสังเกตง่ายๆค่ะใครดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่วนท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันมือถือเนาะก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองจะมีคำว่า More MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บหลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งเดี๋ยวมันจะทำหน้าที่ค่ะเป็นเหมือนสะพานพาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นพวกท่านก็สามารถไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆอย่างนี้แหละจ้า เอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาค่อยๆไล่เรียงกันเลยเนาะไม่รอช้า คือจำโปรย่าได้ปะฟังดูคุ้นๆนะเอโปรย่าก็คือแบรนด์เครื่องสำอางอ่ะ อันดับหนึ่งเป็น local brand ของเมืองจีนอันดับหนึ่งเลยนะคะก็ให้พี่หลิงไปเป็น เอขออภัยนะเอจะไม่ได้ว่า brand am หรือพรีเซนเตอร์อ่ะแต่ก็คือนั่นแหละก็คือเรียกพี่หลิงไปอ่ะนะแล้วปรากฏว่ายอดขายถล่มทลายโดย แบรนด์เนี้ยถ้าใครเคยติดตามคลิปเอก็จะรู้ว่าเป็นแบรนด์ที่เขาจะเลือกใช้แต่ดาราศิลปินตัวท็อปไม่ว่าจะเป็นคนนั้นชื่ออะไรนะหลิวอี้เฟยนะใครอีกอ่ะ ใครอีกอ่ะเอจำไม่ได้ละ แต่หลิวอี้เฟยรู้จักกันใช่ไหมคะคือดาราตัวท็อปของบ้านเขาเลยระดับ A-list อ่ะแล้วพี่หลิงก็ติดเข้าไปด้วยอ่ะพี่หลิงได้ในลายผลิตภัณฑ์โปรย่าแบบว่าพวกทับทิมนะคะพวกทับทิมเขาออกโฆษณามาใหม่แล้วพี่หลิงคือเอดูเอยังชักจะมึนๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยละกันพี่หลิงพูดเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเอค่อยมาพากย์เสียงพี่หลิงให้ตอนหลังมาฟังเสียงพี่หลิงก่อนเสียงพี่หลิงพูดจริงกลางไพเราะเพราะพริ้งแม้ว่าจะฟังไม่ออกแต่รู้ว่ามันต้องดีแน่ๆของที่พี่หลิงถืออยู่ต้องดีแน่ๆแม้จะฟังพี่หลิงไม่ออกโอเคปะมาฟังพี่หลิงกันก่อนเลยค่ะ
宝宝们，七夕快到喽！先祝大家七夕快乐！今天我想跟你们推荐珀莱雅红宝石套装，哒哒，就是这个，每天只需要5分钟哦，就可以拥有一个精致透亮的皮肤。这个精华可以帮助改善细纹、滋润皮肤，让脸嫩嫩的，可以试试看这个哦。
มาดูนะ พี่หลิงพูดว่าอะไรกันบ้าง นะคะ เนี่ย พี่หลิงแต่งชุดกี่เพ้าแดงอ่ะจำได้ว่าตอนที่พี่หลิง ซีซั่นแรกที่ไปขายติ่มซำพี่หลิงก็ใส่กี่เพ้าแดงอ่ะเอก็เลยจะมึนๆแล้วมันแบรนด์ไหนกับแบรนด์ไหนเข้าใจปะเนาะอ่ะไหนมาดูกันหน่อยนะ พี่หลิงกันเนี่ยแหละค่ะชักชวนเป่าเป้าเมินรู้กันแล้วนี่เป่าเป้าเมินพี่หลิงชอบพูดน้องออมชอบพูด ที่รักจ๋า baby baby ก็คือพวกคุณนั่นแหละนะชีชีควายเต้าเหรอคุณเทศกาลนี้สำคัญนะแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกเหตุการณ์ที่เออยากให้จับตามองวันศุกร์ด้วย คืออะไร ชีซีเจ๋เทศกาลแห่งความรักของคนจีนค่ะน่าเขาไม่ใช่14 กุมภาเหมือนเรานะจ๊ะชีซีเจ๋เขาดูตามปฏิทินของจีนเพราะฉะนั้นแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่ตรงกันอะในปีนี้นะคะวันแห่งความรักของคนจีนนะคะ มันจะตรงกับวันที่7เดือน7ตามปฏิทินจีนมันก็เลยจะไม่ตรงกับปฏิทินสากลปีนี้มันมาตรงกับวันที่เท่าไหร่29นะถ้าเอจะไม่ผิดอ่ะ นะ วันที่29ก็คือตรงกับวันศุกร์แล้ววันศุกร์น้องมีงานอะไรปะ ไม่ได้เข้าตึกเตยใช่ไหมเข้าตึกเตยแค่2อาทิตย์วันศุกร์น้องมีไปไหนมะจะมีเจอน้องออมมะ เอว่าเดี๋ยววันที่29นะวันศุกร์คุณจับตาดูดีๆนะเดี๋ยวเขาจะมีบ่งบอกความหมายถ้าเขาเจอกันก็จะหวานแต่ถ้าเขาไม่เจอกันเขาก็หวานอยู่ดีเขาจะหวานผ่านทางโซเชียลนี่แหละ นะไม่รู้ล่ะแล้วมันก็เป็นเพียงเธอด้วย on air ด้วยเนี่ยวันที่29วันศุกร์คือ สุดสัปดาห์นี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองเรื่อยไปเลยตั้งแต่วันที่28แล้วก็29วันแห่งความรักของคนจีนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันมันจะเป็นถ้าใครเคยแบบว่ารู้วัฒนธรรมจีนมันจะเป็นเนี่ยตำนานหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าก็มาจากวันนี้คือปีหนึ่งจะได้เจอกันแค่ครั้งเดียวนะคะ นั่นแหละนั่นแหละใครรู้ก็มาแชร์กันได้นะเอบอกคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันว่าวันที่29เป็นวันแห่งความรักของคนจีน มันน่าจับตามองมากจ้าระวังหลิงออมจ้า ไหนแล้วจะจบไหมอ่ะโปย่าของพี่หลิงอ่ะมาใจเย็นใจเย็นพี่หลิงบอกว่าอะไรเป่าเป่าเมิม ชีชีควายเต้าเลอ ก็คือวาเลนไทน์ใกล้เข้ามาแล้วนั่น นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ ยิ้มกลิ่ม คุณพี่มีแผนอะไรเปล่านะ ไม่ อันนี้ก็ตามสคริปต์ไปอะนะ พี่หลิงบอกว่าวันนี้ค่ะ หลิงมีอะไรอยากจะมาแนะนำทุกท่านด้วย นั่นก็คือ โปรย่าสูตร ชุดเซ็ตโปรย่าสูตรทับทิม ประมาณเนี้ย ใช้คำว่าสูตรแล้วมันไม่แพงเลยเนาะของเขานะ แบรนด์เขาหรูหราไฮโซนะ โปรย่าหงเป่าซือเท่าจ้วง ชุดเซ็ตทับทิมโปรย่าค่ะ นะคะ เต็งๆ พี่หลิงบอกว่า ทุกวันนะคะ เพียงแค่ใช้เวลาแค่ 5 นาที ก็สามารถนะคะ มีผิวที่สว่างใสอย่างนี้ได้เลยค่ะ นะ เขาบอก เอเซนส์นี้สามารถช่วยปรับริ้วรอยเล็กๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยเล็กๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าของคุณแลดูอ่อนโยน ก็คืออ่อนโยนกับผิวหน้าคุณโปรย่านี่นะ อันนี้คือโปรย่า ดูไปดูมามันเหมือนโฆษณาติ่มซำเลยเนาะ ซีซั่นแรกอะเนาะ สวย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 นะคะ ชุดทับทิมค่ะ ถ้าใครไปเมืองจีนแล้วอยากจะได้ชุดพี่หลิง อันนี้เป็นการ support น้องคือชุดทับทิมนะคะ ถ้าเป็นเซตอื่นไม่ใช่ทับทิมคือไม่ใช่ของน้องหลิงนะ เนี่ยก็มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งคือ boost volume ยอดขายนั่นแหละ จบไปนะ จบไปโฆษณาชิ้นแรก ถัดมาอย่างที่ทราบกันดีจ้า นะ ติ่มซำ มาจ้า มาจ้า งวดนี้น่าจะขายเป็นซาลาเปารูปหมูป่ะ <laughs> แล้วเขาแซวกันว่าหมูอันนี้ของพี่หลิงอ่ะต้องแต้มไฝด้วยนะ โอ้ มันจะยากอะสิ จะให้โรงงานเขามาปั้นนะหัวหมูแล้วมีไฝทุกอันก็ยิ่งงานเยอะเข้าไปอีกใช่ไหม บอกพี่หลิง พี่หลิงแต้มเองแน่เลยรูปนี้เขาแซวกันใช่ไหมหมูแฟนๆคนไทย น่ารักเนาะ มีไฝหน่อย มีไฝหน่อยนะคะ ไหนเขาจะขายติ่มซำกันวันไหนจ๊ะ ติ่มซำคืองี้ค่ะ นี่ บอกว่าแสงที่กล้องจับภาพมา เผยให้เห็นความทรงจำสุดโรแมนต์ ตั้งแต่การได้พบกันครั้งแรก จนถึงมาเดินทางร่วมกันณตรงนี้ รสชาติที่คุ้นเคย ชวนให้นึกถึงการได้พบปะกับหลิงหลิงควง วันที่ 28 สิงหาคมนะคะ บทใหม่จะเริ่มต้นขึ้นอีกแล้ว มาร่วมเป็นสักขีพยานไปด้วยกันนะจ๊ะ กับติ่มซำนะคะ ติ่มซำพี่หลิงพูดว่างั้นเถอะ นะ วันนี้ก็เน้นนะ ติ่มซำของพี่หลิง พี่หลิงถือมาก็มีเนี่ย ซาลาปงซาลาเปา ไหนมีอันอื่นด้วยมั้ย ก็มีอย่างอื่นด้วยนะ มีหลากหลายอันน่ะ น่ากินเนาะ โอ้ ก็น่าจะ ก็คือบูสต์วอลลุ่มทีก็นะ พี่หลิงก็โผล่มาทีนึง ใช่ไหมนะ มีฮะเก๋าอะไรด้วยใช่ไหมซาลาปงซาลาเปาก็ ครบสูตรติ่มซำเนาะ ขายติ่มซำจำเป็นจะต้องหล่อขนาดนี้ไหม จริงๆอ่ะชุดเซตนี้อ่ะคือถ้าใครจำได้ซีซั่นแรกของติ่มซำพี่หลิงแต่งชุดกี่เผาแดงเนอะถ้าเอจะไม่ผิดใช่ไหม แล้วก็กินคีบกินคีบกินใหญ่เลยอ่ะนะพอมาซีซั่น2พี่หลิงแปลงนะคะมาใส่สูทนะสูทสีฟ้าอันเนี้ยโอ้โห เกลียวกราวกันทั้งปักกิ่งไม่ใช่ปักกิ่งเกลียวกราวกันทั้งเมืองจีนเลยค่ะตกมาได้อีกเยอะเลยบอกอ๋อมามีงานอะไรหนังใหม่หรอเขาบอกหนังใหม่หรอเนี่ยจะว่าไปนะพี่ตะวันถ้าแต่งลุคนี้นะคุณเอ้ย เอเห็นคอมเมนต์ในช่องเออะนะบอกว่าไปว่าพี่นายกันหรอว่าแบบว่าแบบว่าเรื่อง Only You เรื่องที่3ไม่เอาพี่นายแล้วนะ ประมาณว่า costume นู่นนี่นั่นไม่ผ่านโอ้ยคุณเอ้ย นะสร้างได้อย่างนี้ก็ดีแล้วค่ะเพราะว่าเรื่องงบประมาณเอว่าช่อง3จำกัดแล้ว นะเสื้อผ้าหน้าผมมันเลยได้เท่านี้หรือป่ะนะโอ้ยถ้าพี่ตะวันแต่งลุคติ่มซำนี่นะสูทฟ้านี่นะโอ้ยแม่เจ้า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 นะจ๊ะโอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยโคตรหล่อจริงนะแล้วมันจะเท่แล้วมันเอว่าเผลอๆจะดังกว่านี้ด้วยอ่ะ แต่ว่าณตอนนี้ก็ดังนะก็ดัง เอเห็นมีโซเชียลจีมี account ใหม่ๆเปิดขึ้นมาแล้วทำเรื่องหลิงออมเยอะแยะเลยอ่ะก็น่าจะเป็นแฟนใหม่ๆหรือเปล่าเอก็ไม่รู้แต่เอเดาเอาเป็น account ใหม่ๆ account เก่ายังอยู่ account เก่าหายไปก็มี account ใหม่เกิดขึ้นก็มีนะคะ แต่ใดๆอ่ะคนจีนเขาบอกว่า คือพี่หลิงอ่ะไม่ได้ดังแค่หมู่สาววายนะคือดังไปทั่ว คือใครที่ไม่ได้เสพผลงานซีรีส์เพียงเธอหรือว่าใจซ่อนรักอะไม่ใช่กลุ่มสาววายอ่ะ เขาก็ยังรู้จักหลิงหลิงเลยว่าเป็นศิลปินชาวไทยที่มีเชื้อสายจีนแล้วก็ไปได้พรีเซนเตอร์มากมายที่เมืองจีนเขารู้จักพี่หลิงกันอะไม่ใช่เป็นเฉพาะกลุ่มอะที่จีน สำหรับที่ไทยยังเป็นเฉพาะกลุ่มไหมคะ ก็ เฉพาะกลุ่มแต่มันก็เป็นถ้าบอกว่าเป็นเฉพาะกลุ่มอันนี้ความคิดส่วนตัวของเอนะก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะอย่างน้อยๆปีนี้กับปีก่อนหลิงออมก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะหลิงออมไปทั่วทุกที่เลยออกไปข้างนอกเข้าห้างนี่โอ้โหมีแต่รูปหลิงออมหลิงออมหลิงออมเยอะแยะมากมาย ใช่ไหม แล้วด้วยความสวยของน้องมันก็สะดุดด้วยไง เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ายุคนี้มันมีเน็ตไอดอลมีไอดอลอะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ไม่สามารถรู้จักทุกคนได้เออะไม่สามารถรู้จักทุกคนได้นะมันก็อยู่ที่ว่าใครจะหน้าเด่นออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเห็นนะปุ๊บพี่หลิงอย่างเงี้ยต้องสะดุดแล้วแล้วยิ่งโฆษณาใหม่ vivo ออกมาทำดีเนาะ vivo ทำดีอ่ะสวยน่ารักภาพสวยแล้วก็แบบโหเอว่าครั้งนี้นะพี่หลิงน้องออมจะมาแบบว่า ต้องใช้ vivo ให้แบบเห็นจริงจังแล้วอะดูเขาแบบเขาจริงจังอะครั้งก่อนใช่ Oppo ป่ะ ปีก่อนเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Oppo ป่ะ Oppo มีโฆษณาอย่างนี้ออกมาป่ะแต่ดูผลงาน vivo คือทำจริงจังทำดีทำสวยภาพสวยอะไรเนื้อเรื่องดีอะไรอย่างนี้ถ่ายสวยชุดสวย costume ผ่านนู่นนี่นั่น story ดีถ่ายดีอะคือน้องหลิงน้องออมในเมื่อเนาะ vivo เขาทุ่มเอว่าเขาแหมคุณผลิตโฆษณาออกมาดีขนาดนี้ก็แสดงว่าเขาทุ่มแหละแล้วค่าตัวพี่หลิงกับน้องออมก็ไม่ใช่เอว่ามันขยับแล้วอะมันไม่ใช่เหมือนปีก่อนปีก่อนถ้าจำไม่ผิด Oppo เนาะ Oppo ยังไม่ขนาดนี้เนาะแล้วพี่หลิงกับน้องออมบางทีก็แบบหลุดๆเนาะก็ยังถือโทรศัพท์ของตัวเอง Apple นะคะให้เห็นแล้วพอจ้องกล้องจับอะไรก็ต้องแบบพยายามหลบหลีกใช่ไหมก็คือไม่ได้เปลี่ยนมาใช้ Apple อะไรเอชักจะมึนมันเป็นอ่ะ Apple กับ Oppo อ่ะเนาะก็เราก็รู้กันดีอ่ะพี่หลิงกับน้องออมใช้อะไรใช่ไหม ปีก่อนน้องยังมีหลุดให้เห็นว่าแบบไม่ได้ใช้ Oppo อ่ะแต่ vivo นี่เอว่าต้องระวังดีๆแล้วนะเพราะน้องปีนี้กับปีก่อนมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ ต้องระวังมากๆเลยอ่ะต้องระวังมากเลยจริงๆอันนี้เพราะว่าเรื่องโทรศัพท์นะคะต้องถือ vivo ให้แฟนๆเห็นนะเพื่อเป็นการ boost volume เขาด้วยแล้วแบบ ใช่ไหมเจ้าของเขาจะได้ดีใจอ่ะvivo ที่มาจ้างเราเป็นแบรนด์เราก็ต้องใช้จริงอ่ะเพื่อเป็นการแสดงความซื่อสัตย์กับแฟนๆด้วย ไอ้ Apple ถ้าจะใช้ก็ใช้เป็นตัว backup อะไรก็ว่าไปอ่ะเนาะแต่ฐานข้อมูลมันเยอะแล้วมันก็คนละระบบไงAndroid กับนะใช่ไหม iOS ก็เอาไงล่ะมันเรื่องงานอะเนาะก็ต้องระวังตรงจุดเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของทางช่องด้วยแหละที่จะต้องอันนี้แหละรักษาภาพลักษณ์ศิลปินก็คือเอคิดว่าใช่เพราะว่าตอนนั้นแม่ชมแล้วก็คุณแอฟเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีมากๆซัมซุงแม่สองแม่นี่คือซัมซุงเนาะ แล้วแม่แอฟก็ใช้จริงจังอะแหมเอก็ซัมซุงอะเนาะ ไม่แต่คุณก็คิดดูนะบางคนถ้าอันนี้ความรักความชอบเนอะบางคนเขาชอบ Android เขาก็ชอบเลยบางคน iOS เขาก็จะ iOS อย่างนั้นน่ะแต่แม่ชม แล้วก็แม่แอฟใช้จริงนะคะ เห็นเลยอ่ะเวลาถ่าย IG นู่นนี่นั่นนะไปงานนู่นงานนี้ส่วนตัวแม่แอฟก็ควักมาจากกระเป๋ากางเกงยีนข้างหลังเป็นซัมซุงแล้วมาถ่ายเลยอ่ะแล้วก็เป็นรุ่นที่คุณแม่โฆษณาด้วย อันเนี้ยคือเราต้องเลียนแบบนะคะดาราไอดอลตัวแม่ตัวมัมของวงการเลยต้องแบบมันเป็นการแสดงความจริงใจให้กับตัวบริษัทที่เขาจ้างเราด้วยว่าเฮ้ยคุณจ้างเราคุณไม่มีผิดหวังฉันใช้นะคะฉันใช้จริงใช้ให้ผู้ชมดูนะ แล้วก็เป็นการซื่อสัตย์กับแฟนๆที่เป็นแฟนคลับเราด้วยว่าใช้จริงเอาถึงแม้ในใจลึกๆเราก็จะรู้ว่าน้องไม่รู้ใช้จริงเปล่าแต่ว่าถ้าเราเห็นน้องถือเรื่อยๆใช้จริงเรื่อยๆเราก็อ๋อน้องคงเปลี่ยนมาใช้จริงๆแล้วแล้วมันก็อาจจะโน้มน้าวไปได้เยอะเลยว่าถ้าเครื่องใหม่สักเครื่องเราใช้ตามพี่เขาดีกว่าใช้ตามน้องเขาดีกว่า มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะอย่ามองข้ามนะไม่รู้นะอันนี้ความคิดเห็นเอนะมันเป็นการแสดงความซื่อสัตย์กับทั้งตัวบริษัทที่จ้างเราแล้วก็กับแฟนๆที่ติดตามเราด้วยอ่ะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะนะ ก็ต้องใช้มันจนชินอะไม่รู้สัญญากี่ปีอะเขาให้ใช้เราก็ใช้ไปเหอะนะต้องระวังมากๆเลยอะหรือถ้าแบบว่า ยังไงก็คืออย่าพยายามอย่าถือโทรศัพท์เลยก็ได้จะได้ไม่หลุด อย่าถือโทรศัพท์เลยก็ได้คือเวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ยไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะรู้ว่าจะต้องแบบ เอาจริงๆน้องเขาดังแล้วอะออกมาข้างนอกคือถ้าเป็นไปได้อย่าจับโทรศัพท์เลยถ้ากลัวหลุดถ้าเราไม่ได้ใช้แต่ถ้าใช้จริงได้จะดีมากๆจะดีมากๆเป็นการให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยนะเอคิดนะเพราะว่าเอเห็นโหโฆษณา vivo แล้วแบบเขาไม่ได้มาเล่นๆน่ะเขาก็ต้องหวังอ่ะคุณจ้างหลิงออมมาเขาต้องหวังยอดขายเนาะ ไม่รู้นะแล้วแต่นะแต่เอคิดว่า มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่อาจมองข้ามได้อ่ะแล้วแบรนด์สินค้าอื่นจะได้เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ละเอียดอ่อนอย่างนี้แหละอ่ะยังไงต่อเอมาเรามาดูกันนี้นะคะ คือหลังจากที่พี่หลิงมีทั้งโฆษณาทั้ง โปรเลีย นะคะทั้งโปรย่าเครื่องสำอาง อะไรเครื่องประทินผิวละกันโปรย่าแล้วก็ อะไรนะ ติ่มซำใช่ไหมเอาในจีนนะเอาในตลาดจีนก่อนแฟนจีนเห็นแล้วก็แบบเอ้ยสวยอ่ะพี่หลิงงวดนี้เนาะ ทั้งสองอันเลยคือสวยนะคะโอ้ยไม่รู้เขาเห็น vivo แล้วถ้าเห็น vivo นี่คงแบบกรี๊ดแตกอ่ะทำดีมาก อันนี้บอกว่า คอมเมนต์แรกมานะหลังจากเห็นพี่หลิงกับน้องออม อันนี้ของพี่หลิงซะเยอะนะ เพราะว่าไปขายที่ตลาดเมืองจีนอ่ะเนาะเขาบอกวันหนึ่งมี24ชั่วโมงฉันทำงานไป8ชั่วโมงแล้ว นอนตอนเที่ยงคืนครึ่งตื่น7โมงเช้า เวลานอกนั้น หมดไปกับการดูพี่หลิง ฉันไม่รู้เลยว่าเพราะเหตุใดถึงไม่เคยเบื่อพี่หลิงเลยถึงไม่เคยเบื่อคุณเขาเลยนะคะ อ๋ออาการอย่างเนี้ยมันเป็นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกตั้งแต่ ใจซ่อนรักแล้วเอาแต่ดูเอาแต่ไถยิ่งพอหลังซีรีส์จบนะคุณเอ้ยปฏิกิริยาลงแดงยิ่งเยอะกว่านี้อีกคือดูทั้งวันทั้งคืนลูกเต้าไม่อยากไปรับจากโรงเรียนแล้วว่าลูกเล็กๆอ่ะ เป็นเอาหนักนะนี่เริ่มแล้วนะนี่มาเพียงเธอกลางๆเรื่องเริ่มแล้วนะ บอกว่าเอาแต่ถ่ายอ่ะตื่นมาทำงานทำงาน8ชั่วโมงเสร็จนอกนั้น ไม่มีอะไรไถอย่างเดียวคือไถดูฟีดของพี่หลิงทั้งนั้นเลย คนนี้มาถึงบอกฮ่าฮ่าหัวเราะจับมือจับมือจับมือแสดงว่าเป็นเหมือนกันนะคะ อยู่ดีๆอ่ะพี่หลิงก็มาปรากฏตัวต่อหน้าฉัน ไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วก็มาบอกฉันว่าในชีวิตนี้ให้ฉันรักตัวฉันเอง ให้รักชีวิต แล้วก็อย่ากลัวความผิดหวัง ฉันจะเชื่อฟังพี่หลิงนะ ฉันตั้งใจฟังทุกคำที่พี่หลิงพูดเลย เห็นไหม เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วอะ คือนี่แสดงว่าอะไร แสดงว่า ทุกวันนี้เขามีชีวิตอยู่ได้เพราะหลิงหลิงนะคะ ก็พี่หลิงบอกให้รักตัวเอง ใช่ ฉันก็จะรักตัวเอง คือคุณเข้าใจป่ะ คนยุคนี้ยิ่งยุคหนุ่มสาว ไม่ใช่แค่ไทยนะ ที่จีนก็เป็นเยอะ เป็น ยังไงอ่ะ มันเป็น มันบอบบางอ่ะ มันบอบบางอ่ะ เพราะว่าคุณอ่านข่าวเปล่าที่เมืองจีนน่ะ เด็กจบใหม่ จบมาไม่มีงานทำนะ ตกงานเตะฝุ่นกันเพียบอ่ะ เศรษฐกิจไม่ใช่ว่าดีนะ มันก็เลยเป็นยุคที่คนเขาต้องการกำลังใจ เป็นช่วงชีวิตที่เปราะบาง มันเป็นยุคสมัยที่แบบ เขาต้องการหาไอดอลผู้นำทางจิตใจ แล้วพี่หลิงมาบอกว่าให้รักตัวเอง กินข้าวเยอะๆนะ อย่าอดอาหารนะ ทำร่างกายให้แข็งแรง พี่หลิงชอบพูดอย่างนี้เสมอ เขาก็เลยบอก ฉันจะเชื่อฟังพี่หลิง ฉันจะตั้งใจทำอย่างที่พี่หลิงพูด เห็นไหมนะ พี่หลิงไปเป็นไอดอลทางความคิดให้กับ เหล่าเด็กเยาวชนนะ ที่อยู่เมืองจีนด้วย ไม่ใช่แค่ไทยนะ อันนี้บอก เธอสมแล้วที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หลิงหลิง คือเลือกเอาแต่สิ่งดีๆของพี่หลิงมาแล้วก็ทำตาม ถามหน่อยวันที่ 28 มันมีงานอะไรเหรอเธอ บางคนก็เพิ่งเข้ามาเนอะ เห็นประโคมข่าวกันมากเลยที่เมืองจีนตื่นเต้นฮือฮาวันที่ 28 นะ บางคนก็ไม่รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้โห แฟนพันธุ์แท้พี่หลิงมาไล่เลียงเหตุการณ์เลยค่ะ วันที่ 28 นะเธอ เธอต้องจับตามองดีๆ แบรนด์พี่หลิง Always Wonder นะ มาโปรโมทขายนะ คอลเลกชันใหม่ ใช่ไหม 28 มา อันนี้เขาบอกนะ ติ่มซำพี่หลิง ก็ซีซั่น2 comeback กลับมาอีกครั้งในวันที่ 28 และ แบบแบมคืออะไรรู้ป่ะ โยเกิร์ตพี่หลิงอะ ที่จะเป็นธีมงานสวนสนุกอะ ก็จะมีการจับฉลากผู้โชคดีได้เข้าไปร่วมงาน ก็วันที่ 28 นี่แหละ โอ้โห 3 เหตุการณ์ 3 อีเวนต์ใหญ่ๆอะ เลือกเอาเลย เพราะว่าแบรนด์ Always Wonder พี่หลิง คอลเลกชันใหม่สวย เอยังชอบเลย เสื้อสเวตเตอร์ที่ลายดอกอะไรอะ สวยอะ คอลเลกชันนี้สวยนะ เขาบอกทำออกมาเพื่อน้องออมเหรอ <laughs> น้องออมชอบใส่ ใช่ น้องออมชอบใส่นี่ พี่หลิงเองก็ชอบ มันสไตล์วัยรุ่นนะเนาะ แหม จะซื้อกันทันไหม สวยซะขนาดนี้ คอลเลกชันนี้สวยนะ สีฟ้า สีพาสเทล อะไรอย่างเงี้ย ทำใจกันนะคะ <laughs> อาจจะต้องไปสู้รบปรบมือกับแม่จีนเขานะ เพราะเขา list เอาไว้ในรายการ to do list เขาเลยอะสิ่งที่ต้องทำในวันที่ 28 แบรนด์ AW ของพี่หลิง นะ แบรนด์ติ่มซำซีซั่น2 แล้วก็จับฉลากโยเกิร์ต เขา list ไว้แล้ว to do list ของเขาวันที่ 28 นะ บอกโอ้ยเธอแฟนพันธุ์แท้มากเลย เธอไล่เรียงมาเลยใช่นะ คืองานพี่หลิงมันเยอะมันแยะ ถ้ารวมกับน้องออมด้วยก็โอ้โหบานตะไทยอะค่ะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วหลงวันหลงคืนเลยหลิงหลิงเก่งมากเลยลูก ลูกเปล่งประกายมากเลย ใช่ พี่หลิงมีแสงสว่างอยู่ในตัวเอง ดาราใหญ่ของฉัน ต้าหมิงซิง ดารา ใหญ่ คือสถานะพี่หลิงปีนี้กับปีก่อนไม่เหมือนกันแล้วอะแตกต่างกันแบบก้าวกระโดดเลยอะ พอมาปีนี้เขาเรียกพี่หลิงว่าดาราใหญ่อะ นะ ปีที่แล้วยังไม่มีใครเรียกพี่หลิงคำนี้นะ ปีนี้คืออย่างนี้แล้ว บอกที่รักของฉัน นะคะ คือก้าวกระโดดเลยปีนี้ ก็ดีใจแทนน้องๆด้วยนะ ไปหากินนะ ต่างประเทศอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย นะคะ เขาบอกวันที่ 28 ติ่มซำมีอะไรเหรอเธอ อ๋อ มันเป็นการกลับมาซีซั่น2กับแบรนด์เต้าเซียงของพี่หลิงนะคะ ชื่อแบรนด์ติ่มซำเขา อ๋อ ฉันก็นึกว่าจะมีซีรีส์ใหม่ออกมาซะอีก โอ้โห คุณเอ้ย ถ้าซีรีส์ใหม่ออกมาแล้วให้พี่หลิงใส่ในชุดธีมติ่มซำเนี่ย สูทฟ้าอย่างเงี้ย จะเหลือเหรอ ระเบิดระเบ้อบอกเลยนะ นี่บอกสวยมาก จะสวยหรือหล่อก็ใช้คำไม่ถูกนะ บอก หลายคนชอบลุคพี่หลิงติ่มซำนี้นะ ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆ เป็น3อีเวนต์ใหญ่ๆ เดี๋ยวเมืองจีนน่ะเขาจะต้องมีมาอัปเดตอ่ะ เอเข้าใจว่าวันที่ 28อ่ะแบรนด์ติ่มซำพี่หลิงคือเปิดขายเลยนะ เดี๋ยวเขาจะต้องมีออกมาว่าแบบขายไปได้เท่าไหร่ ยอดขายเท่าไหร่ ถ้าเขาเปิดขายนะ เอว่าเขามีเปิดขาย เพราะเขาบอกเขา warm up มาแล้ว 2-3 วันก่อนงานอ่ะ วันที่ 28 ดีเดย์ เที่ยงวันบ้านเขาน่าจะ 11 โมงบ้านเรามั้ง เดี๋ยวก็มีอ่ะ 5 นาทีขายไปยอดกี่กล่อง นะ 1 ชั่วโมงได้กี่กล่องอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นเป็นการบิวอารมณ์ บิวอารมณ์ นะ แล้วก็แบรนด์โยเกิร์ตก็มีการจับฉลากผู้โชคดีได้ไปงาน theme park นะ เป็นงานแบบ สไตล์แบบสวนสาธารณะ มีเกมให้เล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่น่าจับตามองมาก เพราะพี่หลิงไปด้วยธีมนั้นนะคะ น่าจับตามองมากๆเลยวันที่ 28 อย่าลืมนะ 28 พี่หลิงมี 3 อีเวนต์ Always Wonder แล้วก็Always Wonder ติ่มซำ แล้วก็จับฉลากโยเกิร์ต นะคะ แล้วพอวันศุกร์ปุ๊บเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองเหมือนกัน เพราะมันเป็นวันวาเลนไทน์ วาเลนไทน์นะคะ วันที่ 29 เนี้ยวันศุกร์วาเลนไทน์ของจีนพี่หลิงไม่พลาด เอจำได้ปีก่อนก็มีอะไรเหมือนกันนะที่พิเศษใครจำได้มั่งวันวาเลนไทน์ของจีนเมื่อปีก่อนของพี่หลิงกับน้องออม เอจำได้ว่าก็มีอะไรพิเศษแต่เอจำไม่ได้ตกลงจะจำได้หรือจำไม่ได้เอเอาดีๆ จำได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างแต่เอจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรอะวันแห่งความรักเอจำได้เอมีทำคลิปไปนะหรือว่าอาจจะเป็นในสไตล์ที่วันแห่งความรักแล้วแบบ บ้านจีนแฟนๆชาวจีนส่งของมาให้พี่หลิงไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะวันแห่งความรักวันที่29อ่ะแม่ๆจีนพี่หลิงอ่ะเขาก็เตรียมของขวัญนู่นนี่นั่นเอาไว้ให้แล้วรวมถึงแบรนด์ต่างๆที่เคย จ้างพี่หลิงอ่ะเนอะเขาก็มีของขวัญที่จะเตรียมให้พี่หลิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆนะว่าพี่หลิงจะเตรียมอะไรให้น้องออมนะน้องออมเหรอน้องออมอย่าไปคาดหวังไม่ใช่ไรน้องออมบอกแล้วไม่ค่อยได้อะไรเทศกาลเท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมีคำหวานให้ก็ได้ไม่รู้เป็นอะไรที่ต้องรอดูกันระหว่างน้องถ้าวันที่29แลดูน้องเงียบไปไม่ต้องสงสัยเขาคงไปไหนกันสักแห่งเงียบๆนะเอนี่ก็ชงเหลือเกินอ่ะไม่รู้ล่ะมาดูกันแล้ว EP 7แล้วป่ะ EP 7แล้วเนาะเพียงเธอด้วยอุ้ยหลายอย่างค่ะสุดสัปดาห์เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เอามาฝากกันตรงนี้ใครมีอะไรจะเสริมจะเพิ่มจะเติม มาเสริมมาเพิ่มมาเติมได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอ อันนี้เลยนะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ